ในช่วงเศรษฐกิจผันผวนอัตราดอกเบี้ยขาลงหลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าจะลงทุนอะไรให้เงินทำงานได้ต่อเนื่อง หนึ่งในทางเลือกที่ชวนศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ก็คือหุ้นกู้ของบริษัทปริญสิริจำกัดมหาชน บริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่ก่อตั้งมากว่า ยี่สิบห้า ปีค่ะ เตรียมเสนอขายหุ้นกู้ สอง รุ่นด้วยกันนะคะ รุ่นแรกก็คือรุ่นที่หนึ่งนะคะ อายุ สอง ปีกับอีก หนึ่ง เดือนนะคะ ดอกเบี้ย ห้าจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ส่วนรุ่นที่สองก็คืออายุ สาม ปีนะคะ อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ หกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ เขาจะเสนอขายระหว่างวันที่ สามสิบ ตุลาคมจนถึง สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ บริษัทแล้วก็หุ้นกู้ชุดนี้ได้รับการจัดอันดับเครดิตความน่าเชื่อถือในระดับ Investment Grade ค่ะ สะท้อนถึงฐานะทางการเงินที่มั่นคงนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่า สาม เหตุผลนะคะ ทำไมหุ้นกู้ปริญสิริถึงน่าสนใจเหตุผลแรกค่ะ ก็คือปริญสิริมีธุรกิจที่มั่นคงนะคะ ทำกำไรต่อเนื่องตลอด ยี่สิบห้า ปี และมีวินัยทางการเงินที่สูงค่ะ ตั้งแต่ออกหุ้นกู้ชุดแรก บริษัทได้ชำระหุ้นกู้ครบถ้วนตรงเวลารวมกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท เหตุผลที่สองนะคะ ก็คือบริษัทเขามีสินทรัพย์กว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทค่ะ เป็นทรัพย์สินคุณภาพสูงในทำเลศักยภาพที่มูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมีอัตราหนี้สินต่อทุนหรือว่า ดี อี Ratio เนี่ยเพียง หนึ่งจุดสาม เท่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมนะคะ ที่อยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปด เท่า นอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังมีเงินสดและสินทรัพย์หมุนเวียนมากกว่าหนี้สินระยะสั้นกว่า สาม เท่า สะท้อนฐานะทางการเงินที่มั่นคงนะคะ แล้วก็การบริหารความเสี่ยงอย่างรอบคอบค่ะ แล้วก็เหตุผลที่สามนะคะ ก็คือทีมบริหารที่มากประสบการณ์นำโดยคุณปริญญาโกวิทจินดาชัยนะคะ เป็นผู้บริหารรุ่นใหม่ค่ะ ที่จบจากมหาวิทยาลัยระดับโลกนะคะ ก็คือ Harvard แล้วก็ เอ็ม ไอ ที นะคะ หลังจากที่เข้ามาบริหารแล้วก็สามารถสร้างกำไรของบริษัทเติบโตขึ้นกว่า สอง เท่าในเวลาเพียงไม่กี่ปีเท่านั้นนะคะ หุ้นกู้ของปริญสิริค่ะ ก็เลยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ที่การลงทุนจะให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า และก็มั่นคงนะคะ ในช่วงที่เศรษฐกิจมีความผันผวน เขาเปิดให้จองสิทธิ์ได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ผ่านตัวแทนจำหน่ายชั้นนำ และสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บริษัทหลักทรัพย์ที่ท่านใช้บริการอยู่นะคะ และสำหรับนักลงทุนทั่วไปที่สนใจหุ้นกู้ของปริญสิรินะคะ อย่าลืมศึกษาข้อมูลจากหนังสือชี้ชวนก่อนตัดสินใจลงทุน สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ